ดึกดึกดื่นดื่นเมียชวนไปปล่อยปู ซื้อปูมา แต่สงสารมัน ไม่กล้ากินอุ้ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ใช่ไม่รู้จะทำอะไรกิน
โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยดูดิ โอ้โหเยอะเลย
ไม่ มันตายไปแล้วตัวหนึ่ง
ไป เดี๋ยวเราไปปล่อยปูกัน ปล่อยปูที่ไหนนะที่วัดใช่ไหม
โอ้ มันจะออก
โอ้ยจะออกจะออกจะออก <laughs> ทำไงอะ ครอบไว้ใช่ป่ะ
มันปีนกันขึ้นอ่ะ
ครอบไว้เออครอบครอบเออครอบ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 เรียบร้อยไปปล่อยปูกันทุกคน
อันนี้ สงสารเขาสงสารอยู่
ดูมืดก็มืด ดึกดึกดื่นดื่น
สามีบอกให้ไปปล่อยตรงปาก
ทีแรกก็ว่าจะไปปล่อยตรงบ่อน้ำ บ้านเราที่เลี้ยงผักไว้ใช่ป่ะ ผักอะไรบ้างนะที่เราปลูกไว้อะ
ตกเอ้ย
ผักตบ
ผักก้านจอง
ผักก้านจอง เนี่ยมืดตื้อเลย
นู่นจะไปปล่อยนู่น
มืดตื้อเลย
ปากทางคุณ
จริงๆ ไอ้บ่อน้ำเรามีหอยด้วยนี่
นี่
แล้วหอยมันหนียัง
มันหนีไหมมันไม่หนีส่วนครูมันมีขายาวมันก็หนีได้
เปิดประตูบ้านก่อนนะล็อกประตูบ้านแล้ว เขาปิดร้านกันหมดแล้ววันนี้ไม่
โอ้ยรถมารถมาอย่าเพิ่งไปนะ
โอ้รถ เดี๋ยวรอรถไปก่อนรถตรงนี้ขับเร็วด้วย โหเร็วมากอ่ะ
ไปข้ามเลย
ข้ามมาตรงข้ามบ้านก็จะเป็น นี่ร้านขายของ ตรงนี้เป็นตลาด
ปิดหมดแล้ว
ใช่ไหม ปิดหมดแล้วตรงนี้เป็นวัดเนาะเดี๋ยวเราจะมาปล่อยที่วัดใช่ไหม
นี่มันมีบ่ออะบ่อตรงนี้ มัน
โอ้มันจะตื่นแล้วจะลงไปยังไงอะ
มืดตึ๊ดเลย
อ๋อ เอาวางลงเดี๋ยวมันเดินไปเองฮะ เดี๋ยวตรงนี้มีรั้ว
ลงไปยุลุ่มบ่
อ๋อไม่ต้องหรอกลงตรงนี้ไม่มันรั้วเหล็กนะ
ลงไปนิดนึงลงไปนิด
หนามนะรั้วหนามนะ
ได้
โอ
ลง้ไปนิดนึงบ่ได้ลงไปทอดนะ
โอ้ดึกดึกดื่นดื่นมาปล่อยปู เอ้าค่อยไม่ลงนะ
แล้วเจ้าไม่ต้องลง
ค่อยติดรั้วหนามแล้ว
เนี่ย
นี่ตรงนี้มันมีน้ำทุกคน เป็นบ่อน้ำ บุญแข่งเรือน่ะเขามาแข่งเรือกันตรงนี้ ปล่อยเสร็จละ
มันเดินไปแล้วมันดีใจใหญ่เลย
ระวัง ระวังหนาม หนามหมดยัง
มันดีใจใหญ่เลย
ดีใจใหญ่เลย รอดละชีวิต ปล่อยปูแล้วเป็นไงฮะ รู้สึกสีหน้า
เฉยๆ
หมองคล้ำ <laughs> ไม่มีไฟเลย <laughs> รู้สึกมีความเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวตรงนี้มีไฟคุยก่อนเขา
มีความอะไร
เรียกอะไรนะมีความอะไรจิตอิ่มเอิบ เติมบุญ อะไรอย่างเงี้ย ปล่อยปู วันหลังอย่าซื้อนะ <laughs> ซื้อมาเท่าไหร่นะ
ซื้อมาก็ หรือ ซื้อมาเหรอ
ฮะ
ซื้อมา 20,000 กีบ
เออ 3,000เอง3,000ก็ประมาณ 40 บาท 50 บาทนะ
อืม
อ่ะโอเค
เออเผื่อกว่าเขาจะไปขุดได้นะน่ะ
เออ เขาขุดจากไหนนะ
แล่นวิ่งวิ่งวิ่ง ฮะ
เขาขุดจากที่นาใช่ป่ะ ปูนาใช่ป่ะ
ใช่ คุณมา
อืม อ่ะเข้าบ้านแล้วทุกคน เดี๋ยวล็อกประตูบ้าน อ่ะแค่นี้ก่อนนะ ปล่อยปู